เนี่ยจับได้อีกหนึ่งแล้วครับมิจฉาชีพ
ครับ
นะครับ ปลอมลายปลอมสลิป อันนี้คือภัยมืดนะครับให้พี่น้อง ทุกคนดูไว้นะครับ เดือนนี้นี่ตัวที่2แล้วเนี่ยเคสอย่างเงี้ยผมว่ามาเตะแบบ7-8 คนแล้วนะจริงๆอะผมไม่อยากยุ่งหรอก แต่มันมึงมายุ่งกับผมก่อนนะครับแล้วก็ มึงว่ามึงสมควรจะโดนอะไร ส้นตีน ผิดไหม
ผิดครับ ยอมรับครับ
ยอมรับนะ
ครับ
กูอยู่บ้านน่ะกูไม่อยากมายุ่งกับพวกมึงหรอก
ครับ
แต่พวกมึงอะบังคับให้กูต้องออกมานะ กูมึงรู้ว่ากูไม่ได้ เอาส้นตีนให้ใครแดกนานแล้ว
ครับ
เดือนนี้กูได้กระทืบคน2 คนแล้วเนี่ยนะไอคนที่แล้วกามหัก แล้วมึงว่ามึงจะโดนอะไรวันเนี้ย
ขอโทษครับ
ฮะ แต่กูไม่ยกโทษให้ แล้วกูก็ไม่ยกโทษให้พวกมึงด้วยไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย กูไม่ยกโทษให้นะเดี๋ยวกูไม่ปล่อยมึงในป่าไอ้สัตว์
ผมไม่ทำอีกแล้วพี่
อะไร
ผมขอร้องครับ
อ่ะ มึงผิดอะไรมึงพูดมา
ผม ส่งสลิปครับ
มึงบอกได้ว่ามึงโกงมึงปลอมมึงเป็นมิจฉาชีพอ่ะ
ใช่ครับ ผมไม่ทำอีกแล้วพี่
พูดดังๆ
ผมไม่ทำอีกแล้วครับ
ไม่ทำอีกแล้ว
ไม่ทำอีกแล้ว
มึงกล้ามากนะเนี่ย
ผมขอโทษพี่
ฮะ
ขอโทษครับ
กูไม่ยกโทษให้